โอเค สวัสดีครับ พวกผมนะช่องเจมนะก็ นะครับ วันนี้ก็คือผมเนี่ย เล่นเกม อ่าเขาเรียก patch เนี่ย patch สี่ปีนะ ตั้งแต่ patch สี่ปี มันจะมีรถตำนานคันใหม่เข้ามา ก็คือ อะไรนะลูมิแคนนะครับ รถตำนานไฟฟ้านะครับ ซึ่ง บอกเลยว่า มันได้ยากมาก เพราะว่ามันต้องเนี่ยต้องเติม วี ไอ พี นะครับ เพื่อจะเอา point ตรงเนี้ยเปิดนะครับนี่เพื่อจะได้ใบ อี วี แล้วผมก็ได้ครบ ยี่สิบสี่ ใบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้พอครบ ยี่สิบสี่ ใบ โอ้โห ผมใช้เวลาประมาณ สอง เดือน สอง เดือน นิดอ่ะ เออ สอง เดือนกว่า กว่าจะครบนะ พอครบ ยี่สิบสี่ ใบเนี่ย อ่าลำดับถัดมาคือมันจะให้ทำ quest นะครับ ซึ่ง quest มันก็ง่ายมากนะครับ ก็คือให้วิ่ง quest เนี่ย ผมวิ่งมาเรียบร้อยแล้ว ผู้หญิง หนึ่งร้อย รอบ และผู้ชาย หนึ่งร้อย รอบ แล้วก็ไปส่ง quest นะ แต่ผมจะไปส่งเลย แล้วก็มาออกรถ บวกกับการมารีวิว คันคันใหม่นะ ไอ้ลูมิแคนนะ ให้ให้ดูกันนะครับ ถอดของก่อนเลย เพื่อรอที่จะไปใส่ คันใหม่ อ่า มีอะไรบ้าง ไม่มี โอเค นี่นี่นี่เจอละ ส่ง quest นะครับ พร้อมออกรถใหม่ ปั๊บ เสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปก็ไปซื้อรถกันนะครับ ก็เป็นตำนานที่ ผมบอกเลยว่าประหยัด น้ำมันมากๆนะ เพราะมันคือรถไฟฟ้านะครับ อ่า ไหนครับ ไหนครับ เอ้ย อีกอย่างหนึ่งคือ เกือบลืมเลย ไอ ดี ผมเนี่ยมีตำนานเท่ากับสิบคันตอนนี้ เนี่ย ปีกมันจะเป็นสีม่วง ม่วงแบบม่วงรวงข้าวเนาะ เขาเรียกม่วงรวงข้าว ก็สวยนะ เออ สวยเลยล่ะ ถ้าเกิดว่าผมมีตำนานคันที่สิบเอ็ด นี่ครับ ลูมิแคน อ่า ก็ ผมว่ามันเป็นตำนานที่ถูกที่สุดแล้วนะ สำหรับการซื้อเนาะ คือราคา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จุดสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ล้านนะครับ ตอนเนี้ยเนี่ยราคาเนี่ยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เอ็ม สี่แสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญเนาะ ก็เรท เอ็ม ตอนนี้ประมาณ เจ็ด บาทนะครับ เท่ากับว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เอ็ม เนี่ย คูณ เจ็ด บาท ตก แปดร้อยหกสิบ กว่าบาทเองนะ เออ แปดร้อยหกสิบ กว่าบาทก็ถือว่าถูกนะ ถ้าเทียบกับตำนานคันอื่นๆเนาะ ถือว่าถูก นะครับ ก็คิดอะไรไม่ออก เอาสีขาวแล้วกัน <laughs> อ่า ในชีวิตจริงมันชื่อ Porsche Taycan Porsche ยังไงวะ นี่ Porsche Porsche Taycan นี่ผมตั้งนี่เลย Porsche Taycan หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เอ็ม นะ ไป นี่ซื้อเรียบร้อยแล้วครับ ไปดูกันเลย ไหนว่าไหนว่า รถที่ซื้อล่าสุด นี่เลย เรียบร้อยออกคันใหม่มาแล้วครับ แล้วผมก็จะกลายเป็นปีกคันที่สิบเอ็ดก็คือนี่ครับนี่เป็นปีกทองรวงข้าวนะครับ สวยสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง อ่าไปเมืองมหาลัยกันดีกว่าคราวนี้ไม่ชินเลยนะครับ โอเค ก็ใส่ของกันเลยนะครับ ใส่ของกัน แล้วเราจะไปขับ ไหนว่า เกียร์ เกียร์ไม่มี เกียร์ไปสุ่มก่อน มัน <laughs> คือคลาสตำนานนะครับ สวยไหมวะ คือเผิน ดูเหมือนรถมันแบบ เหมือนรถเก๋งทั่วไปนะผมว่า <laughs> ก็สวยดี เออ ต้องบอกว่าสวยดี <laughs> ไม่สวยโดนด่า อ่า ครับ เยี่ยโอ้โห อันแรกมาคือดีมาก บอกเลย เอ๊ะ ผมเห็นอะไรแวบๆ อ๋อ คอนโซลรถข้างใน แต่ว่ารายละเอียดข้างในขอดูหน่อย เอ๊ะเอาเรื่องนะ ก็เท่อยู่ เออ ก็เท่อยู่ <laughs> สวยงาม เอ้ย เกือบลืมเลย เราจะต้องไปดูนี่ดีกว่า การเติมน้ำมันว่าเติม แล้วเท่าไหร่นะครับ มา อ่า ถังละสองหมื่นนะ ก็แสดงว่าเป็นคลาส เอ่อ น้ำมันที่เขาเรียกอะไร เป็นน้ำมันถูกสำหรับรถไฟฟ้าเนาะ ก็เพราะว่ามันเติมเป็นตำนานที่เติมน้ำมันทีละสองหมื่น นะ ถือว่าถูกมากนะครับ ส่วนชุดแต่งนะ มาดูกันเลย ชุดแต่งมีอะไรบ้าง ไม่มี <laughs> แล้วโล้นอย่างนี้เลยครับ ไม่มี ก็หวังว่านะว่าอนาคต นะครับ จะให้มีชุดแต่งตำนาน ลูมิแคนเข้ามานะครับ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไร เพื่อที่จะมีเซตใส่เหมือนตำนานคันอื่นเนาะ โอเค ก็ เดี๋ยวผม ทำการไปลอง วิ่งดูนะครับว่าตำนานเวลหนึ่งเนี่ยจะวิ่งได้แบบความเร็วเท่าไหร่ ไปวิ่งอะไรดี เอาเอางี้วิ่งผ่านไหมก่อน <laughs> มันมันจะแรงไหมอ๋อ ดู stat ด้วย เกือบลืมไป เราจะถอดของทั้งหมดนะ เพื่อดู stat stat ขั้นพื้นฐานนะของรถคันนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณก่อนนะครับ คำนวณแป๊บหนึ่ง ก็คือ คันนี้นะ เมื่อเราลดเลเวลหนึ่งใช่ไหม max อาร์ พี เอ็ม นะ หกพันสี่ หกพันแปดร้อยสี่สิบแปด นะ ผมลบกับ quest หลักตรงนี้เนาะ ยี่สิบแปด หกแปด แปดสี่แปด นะ ลบกับ ยี่สิบแปด มันก็จะเหลือ เอ่อ หกแปดสองศูนย์ ซึ่งในนี้มันจะไม่มี ไม่มี buff quest หลัก เออ ไม่มี buff ของ max อาร์ พี เอ็ม นะ ไม่มีเนาะเออก็ก็คือง่ายว่า status รถคันเนี้ยเวลหนึ่งคือหกแปดสองศูนย์นะสำหรับ max อาร์ พี เอ็ม แต่มาเป็น rate ครับผม rate เอ่อห้าพันสี่สิบเก้านะ ห้าพันสี่สิบเก้ามันจะลบ quest หลักตรงนี้สามเก้าออกไปนะครับปุ๊บ จะเหลือห้าพันสิบนะ ห้าพันสิบเนาะก็ ลบ quest เอ่อลบ skill คนตรงนี้นะ อันนี้สิบ นะครับ ไปอีก อันนี้อีกสิบ โอเคเลเวลสองนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้อีกอีกสิบนะครับ เลเวลสองโหเยอะเหมือนกันนะเลเวลสี่อันนี้อีกสิบ ปึ๊บเลเวลห้าอีกสิบโอ้โหเลเยอะนะ ไล่มาไล่มาเติบเติบเลเวลหกอีกสิบ แล้วก็เลเวลเจ็ด อีก สิบเหมือนกัน เลเวลแปดอีกสิบ โอ้โหเยอะนะเอาจริง เลเวลเก้าก็อีกสิบ แล้วก็ต่อมา เอ อาร์ พี เอ็ม เลเวลสิบก็อีกสิบนะครับ กดยังเนี่ย อ่าอันนี้เป็น skill เวลคนสี่สิบสี่นะครับก็เล อาร์ พี เอ็ม อ่าอีกสิบ เลเวลสองตรงนี้อีกยี่สิบอ่ายี่สิบ เลเวลสามตรงนี้อีกสามสิบ แล้วก็เลเวลสี่ตรงนี้อีกสี่สิบนะครับ โอเคลบทั้งหมดแล้วนะจะได้เป็น สี่พันแปดร้อยสิบ อ่ะอันนี้คือค่า status ขั้นพื้นฐานนะของรถคันนี้นะ Taycan นะครับ ก็ ถือว่าแรงไหมผม อ่าเขาเรียกอะไรผมเคยลง อี พี หนึ่งละเป็น stat รถขั้นพื้นฐานของรถตำนานแล้วก็ exotic นะครับ ให้ไปไปดูเอาเองเนาะว่า แรงกว่าหรือว่าดีกว่ารถตำนานคันอื่นเท่าไหร่บ้างนะผมสรุปให้เท่านี้นะคือ max อาร์ พี เอ็ม มันหกแปดสองศูนย์ อันนี้คือ rate อาร์ พี เอ็ม นะครับก็จะเป็น สี่แปดหนึ่งศูนย์ อ่ะประมาณนี้ นะครับ โอเค ก็ ต่อมาครับไป ลองวิ่ง วิ่งอะไรดีที่มันวิ่งผ่านอ่ะ <laughs> ยังไม่รู้เลยวิ่งได้เท่าไหร่ ลองดูนะครับ อันนี้ของอะไรไม่ได้ใส่อะไรมากนะใส่เป็นคุมคน เครื่องก็ไม่มีเครื่อง เครื่อง อ่าเครื่อง โอ้ย สาม เอ็ม เลยเหรอ ถ้าเทียบเครื่องปัจจุบัน เลขสองร้อยแม็กร้อยหนึ่งเดี๋ยวลองลองวิ่งดูก่อนว่าวิ่งได้เท่าไหร่ว่าจะวิ่งแบบลุงรีบร้อนไหวไหม โอ้โหโอ้โห อุ้ย เอาจริง แรงอยู่นะ เวลหนึ่ง แบบ ดูดิ สามร้อยสิบเจ็ด เอ๊ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง อ่า ถ้าเป็นเครื่องนี้ บูทโอเพิ่มยี่สิบสี่ เลสเพิ่มร้อย เลสเพิ่มสามร้อย แม็กเพิ่มร้อยหนึ่ง อ่า ถือว่าผมอุดหนุนแล้วกัน ผมจะลองซื้อมาดูเนาะ โอเค โอเคครับ มาใส่เครื่องนี้ ใส่เครื่องคนเวลเครื่องเขียวนะ คุม คุมคนเหลืองนะ ท่อเขียว ถ้าทำไมกูไม่มีเครื่องวะ โอเค ลองใส่แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ไป ป๊าด สามร้อยยี่สิบสอง นี่คือ นี่คือบวกหนึ่งนะ นี่คือบวกหนึ่งเห็นไหม โคตรแรงอ่ะ เอาจริง ไปครับ เราจะเวล ลุงรีบร้อนกันสักหนึ่งรอบ นะ สามร้อยยี่สิบสอง คิดว่าผ่านนะ อ๋อ ผมรู้ละ ผมมีนี่เลย ผมมี อ่า วี ไอ พี มันจะบวกเลสกับแม็กนะ สองร้อยห้าสิบ มันเลยแรงไง เออ เห็นไหม ถ้าไม่มีไอ้ วี ไอ พี เนี่ย ไม่แรงหรอก เชื่อผมดิ โอ้ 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 เอช พี หมดเร็ววะ น่าจะผ่านอยู่นะ สามร้อยยี่สิบสอง ถ้าเขาเรียกว่าต้องชนน้อยหน่อย เนี่ย สามร้อยยี่สิบสอง คือออกรถใหม่เลยนะ รถอาจจะไม่แรงนะ ก็อาจจะขัดใจคนดูนิดนึง อืม อืม ขับยากแต่น่าเอาจริง แต่คิดว่าถ้าเกิดเลเวลสูงๆอาจจะขับง่ายกว่านี้ โอ้ เวลา quest ทันไหมเนี่ย <laughs> ขอแค่อย่าชนเยอะก็พอนะครับ สามยี่สิบห้า ถ้าบูเวลสามอะ สามยี่สิบเก้า โอ้โห เวลหนึ่ง อย่าลืมนะ นี่ยังไม่ได้ใส่พวกล้อหัวป้ายฟิล์มอะไรเลยนะ ใส่แค่คุมคนอย่างเดียว ก็แรงเอาเรื่องนะ ผมว่าผ่านอยู่นะ โห แล้วไม่ได้วิ่งนานด้วย ไอ้ ทางไหนวะ โอเค ลงล่าง โอ้ กระตุก กระตุก ผ่านแหละ ลองดูนะว่าหนึ่งรอบจะได้ เร็วเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าผมไม่มี เขาเรียก ไม่ได้กดคูณ ไม่ได้กดอะไรเลย นะครับ มีโบร้อยยี่สิบห้า แต่ว่าความเร็วเท่านี้เอาไปวิ่งไอ้นี้ได้นะ ผมว่าเด็กสาวอ่ะ เด็กสาวอะไรนะ ที่มีโลกส่วนตัวสูงอ่ะ คือ ไอ้ เอ็น พี ซี ตัวใหม่อ่ะ เพราะว่ามัน drop drop ของมาขายได้ด้วยนะ เออ มัน drop เต๋าเพกาซัส โอ้เหี้ยทำไงวะเนี่ย ขับดีอยู่นะ เอาจริงขนาดรถเลเวลหนึ่งเนี่ย ถ้ารถเวลสูงอ่ะ ใส่คุมเวลร้อยสี่ห้าอย่างเงี้ย ว่าขับดีเลยล่ะ อ่า ไปต่อครับ ผ่านอยู่แล้ว มาถึงจุดนี้แล้ว ไอ้เราก็เกรงเชียวกลัวไม่ผ่าน ไม่ได้วิ่งนานเนี่ยประเด็น ตรงไปให้สุด เลี้ยวซ้าย โอ๊ย นั่นไง ว่าละ เก็บ เอช พี ก่อน เอ้ย อ่า ไง เอช พี หมด <laughs> ไปครับ กดบูตต่อ อุ้ย ผมสไลด์กระโดด ไอ้นี่นะ กระโดดกบเอา จะได้แบบเพิ่มความเร็วรถขึ้นมานิดนึง เพิ่มขึ้นมา ปึ๊บ เท่าไหร่ สามสามห้าเหรอ โอ้ เอช พี ไม่พออะ เป็นรถที่แบบผมว่าถูกมากเลยนะ สำหรับคลาสตำนานนะ Legend นะ แต่ประเด็นคือมันขึ้นอยู่กับดวงด้วยไง เราจะมีเงินอย่างเดียวอะเราซื้อไม่ได้ เราต้องใช้ดวงในการเปิดใบ อี วี นะ ซึ่งผมใช้เวลาประมาณสองเดือนกว่าๆนะในการเปิดตั้งแต่กันยานะที่แพทเข้า จนตอนเนี้ย ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พฤศพฤศจิกา โอ้โห ก็คือแบบ สองเดือนอะ ผม ผมว่าใช้เวลาสองเดือนกว่าสำหรับการเปิดไอ้ใบ อี วี นะ ยี่สิบสี่ ใบ เนาะ คือพอครบ ยี่สิบสี่ ใบเสร็จอะ มันก็จะให้ทำ quest นะ quest ง่ายๆเนาะ quest ผู้หญิงร้อยรอบ ผู้ชายร้อยรอบ quest อะไรก็ได้นะ เออ ไปต่อครับ ไปต่อ โอ้โอ้โอ้ยกระตุก ลองดูนะ ได้เวลเท่าไหร่ ใบคูณอะไรไม่ต้องกดนะ เพ <laughs> ราะว่า รอไปเวลช่วงโบเสาร์อาทิตย์ดีกว่า โบสองร้อยอะไรเงี้ย อ่า ปึ๊บ ครบ จบแล้วครับ โอ้โห เร็ว ห้าสิบเอ็ด ได้แหวนหนึ่งวง <laughs> ของไอเทม quest หลักนะ ยังทำไม่ครบเลย โอเค อุ้ย เวลห้าเอ็ดเลยนะ เอาจริงก็ได้เยอะอยู่นะ อี เอฟ พี แสนสอง ประมาณนี้ นี่ครับ นี่ไง เท่นะ รถ เอ่อ ด้านหน้าเนี่ย เหมือนกับรถชีวิตจริงนะ เหมือนเลยนะ ที่ลองไปแต่งสีดีกว่า ลองดูนะ เซ็ตมันไม่มีใส่อะ ประเด็น เพราะว่าอนาคตเขาต้องมีเซ็ตเข้ามาแน่นอน อ่ะ ลอง ลองแต่งสีดูนะ แต่งสีทั่วคันเป็นสีแดง โอ้โห เป็นไง เฉียบ ก็สวย เขียว อ่าชมพูเอ้ยชมพูเอาจริงสวยอยู่นะเนี่ย อะไรเนี่ย lemon Indian Indian red เออสวยอยู่นะจริงสีชมพูอ่ะ ก็เป็นรถที่สายฟาร์มก็ใช้ฟาร์มได้นะแต่ต้องรอเก็บให้ครบยี่สิบสี่ใบแล้วก็มาซื้อรถ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เอ็ม ประมาณแปดร้อยหกสิบกว่าบาทนะตอนนี้นะ rate เจ็ดบาทนะ เออสีฟ้าก็สวย ผมว่ารถแบบนี้ต้องต้องแบบไม่ต้องใส่ลาย clean clean เลยนะถึงจะสวย นะครับ โอ้สีเทาไม่ค่อยเหมาะ เออได้หมดอะจริง เท่สวยดีประมาณนี้ผม ก็ ถ้าเวลรถตันผมว่าคันนี้แรงแล้วก็เป็นรถที่ฟาร์มได้อีกคันหนึ่งสำหรับคนที่ไม่อยากไปบิงเทสลานะเพราะบิงเทสลามันใช้เงินเยอะนะเออใช้ใช้แบบค่าบิงค่าไข่ค่าแบบรอค่ารถอีกโอ้โห อันนี้ดีกว่านะสำหรับ สายฟาร์มที่ รอได้นะไม่ไม่ได้ไม่ได้รีบในการเออเขาเรียกไม่ได้รีบในการที่จะ ที่จะเก็บเงินฟาร์มเนาะก็คือฟาร์มไปเรื่อยเปิดไป อี วี ไปเรื่อยแต่ต้องเติม วี พี นะแล้วก็มากดไอ้นี่สุ่มตรงนี้นะครับ โอกาสตอนนี้ได้ประมาณ อี วี คือ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะที่จะได้นะ ประมาณนี้ครับ โอเคลากันไปด้วยเท่านี้นะครับสำหรับรถ Porsche Taycan นะครับก็ เดี๋ยวผมไปเวลต่อนะครับเออฝากตามช่องไอเจมด้วยนะครับขอขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ